เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันด้วยนะครับวันนี้พบเจอกับผมอีกเช่นเคย เรียกกันว่า EP สุดท้ายแห่งมหากาพย์ทุนน้อยสอยเงินล้านว่า มันจะถึงล้านอย่างที่เราต้องการไหมนะสำหรับวันนี้นะ ผมบอกไปแล้วว่าถ้า bet 400 เล่นเรามันแตกไม่ดีผมจะขยับไปเล่น bet ละพันให้นะแต่อันนี้เรามาลองกันก่อนนะพร้อมกันหรือยังครับท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กับช่องซูรูปาก้ากันด้วยแล้วไปลุยกันในเกมเลยครับผม ไปฮะ10หมุนนะขออนุญาต auto ไปเลย โอ้ยโอ้โหชูครีมแตกมาก่อนเลยอ่ะ320แต่กูเล่น bet 400ไง แต่กูเล่น bet 400ไงฮัลโหล เฮ้ยไม่มาว่ะท่านผู้ชมไม่มาว่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตก็ให้เชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะผมกดปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยฝากกดเข้าไปสมัครกันได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากนะหรืออีกหนึ่งช่องทางสำหรับใครที่ไม่มีเงินลงทุนหรือว่าไม่อยากจะใช้เงินส่วนตัวอันมีค่าของคุณท่านน่ะเอามาปั่นสล็อตแบบนี้ก็สามารถ เลยนะกดเข้าไปในกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมและรับเครดิตฟรีไปปั่นกันได้เลยวันหนึ่งแจกไม่ต่ำกว่า300เครดิต กดมาปั่นกันได้เลยครับผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะ ให้อีก5 ทีถ้าไม่มาคือ bet ละพันเจอกูแน่ โอ้โห40อีกอะ bet ละ400แตก40อะ มันน่าโมโหป่ะล่ะท่านผู้ชม เฮ้ย วัวซองมาว่ะ35,000ครับ เพิ่ม bet เลยครับมันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้วเพิ่ม bet เลย แตกทีละ100อีกแล้วอ่ะ39,000เอ้ยได้อยู่21,000ฮะ12,000ครับช็อตนี้14,000 เอาเรื่อง แต่เกือบแสนอะ auto ไปเลยดีไหมท่านผู้ชม เหลือหมุนไปเลยดีกว่าหมุนไปเลยนะ bet ละพันแล้วไม่อยาก auto แล้วเงินโคตรสวยฮะ789หรือว่า scatter จะ ไม่มา เอ้ยมาเฉยครับ เพิ่มมา1ครับผม สวยงามครับ โอ้โห ชีสเค้กมาคูณ6ครับ แต่ที่เหลือยังไม่มาเลยครับ เอ้ยอะไรเนี่ย อีกนิดเดียวครับจะ800,000แล้วอะ แตกน้อยจัดของจริงครับผมบอกเลย โอ้โห5หมุนสุดท้ายครับมาดูกัน ใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซูรูปาก้ากันด้วยนะสงสารกันด้วยนะทำกันมาขนาดนี้แล้วแบบ โหเหนื่อยยากลำบากมากนะอย่างน้อยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ1หมุนสุดท้าย โอ้โห แตกหมื่นเดียว ผมอยากลองงัด bet ละ 2,000 ว่ะท่านผู้ชม เผื่อมันจะไหวอ่ะ จริงๆลองกดไปแล้วรอบนึงนะแต่เอาอีกสักทีแล้วกันนะมา ขออนุญาตแค่ขี้มูกครับ อย่าบอกนะถ้าตกมาจริงตกใจนะ เชี่ย โอ้ใจหายใจคว่ำหมดขอบทองตกลงมา นึกว่ามา bet ละ 2,000 อ่ะท่านผู้ชม free game bet ละ 2,000 อ่ะกำไรอย่างน้อยแบบ 20,000 อยู่แล้วอ่ะ กำไรแบบของเราอ่ะนะ โอ้โหแตกไม่เลิกโอ้โหแสนครับ แล้วหมื่นเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้โห 200,000นะแล้วดูฮะ 990,000 ครับกับ free game ครับ และเราก็มาถึงจุดหมายจนได้ครับผมบอกเลยยังไงมันก็ต้องแตกเพราะเงินเราไม่มีทางลดอยู่แล้ว มีแต่ได้เพิ่มนะจังหวะนี้ อีกแค่10หมุนเท่านั้นท่านผู้ชม คูณ15จอดนี้ เรียบร้อยอะโอ้โห น้ำตาจะไหลท่านผู้ชมน้ำตาจะไหลไม่เอาแล้วนะอย่าเพิ่งขอมาช่วงนี้นะไม่เอาแล้วเกมไหนก็ไม่เอาแล้วนะขอพักยาวๆไปก่อนกับคอนเทนต์นี้นะท่านผู้ชมใครที่อยากจะลองปั่นลองทำก็สามารถไปนั่งดูนะ ย้ำนะไม่บอกอะไรเพิ่มเติมนะไปนั่งดูแบบ นั่งดูนั่งแกะดูเองอ่ะไม่ต้องทักมาถามว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนะอย่า อันนี้คือทำเพื่อให้ศึกษาเลย ดูได้เลยว่าพี่กดยังไงนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ในกลุ่มจะมีโยนช่วงเวลาให้นะว่าช่วงเวลาที่เล่น แบบคลิปตอนเนี้ยเนี่ยคลิปพวกเนี้ย ว่าเกมเนี้ยกี่โมงกี่โมง EP นี้กี่โมงอะไรอย่างงี้นะ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ สุดยอดไปเลยครับผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมขอบคุณมากๆขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะที่ติดตามกันมาจนถึง EP สิ้นสุดของมันนะ รวมทั้งหมดเราได้มา1 ล้านกับอีก 15,706 บาทท่านผู้ชมจากทุน5 บาท 6 EP นะที่เล่นกันมาคือแบบขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นเกมอะไรแต่จะเป็นคอนเทนต์ปกติแล้วแหละไม่ได้มียาวแบบนี้ละขอบคุณที่ติดตามมาจนถึง EP สุดท้ายจริงๆเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ EP หน้าว้าวไม่ใช่ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีกันด้วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูไปแล้วครับไปพักผ่อนก่อนแล้ว